อ่ะขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผม คุณกำลังรับชมคุณคิมนะครับผม วันนี้ครับ จะมา เล่น GTA V ให้ดู ครั้งแรกที่ผมได้เล่น GTA V ผมจะทำแบบ เขากดหน่อย เหี้ยเหี้ยเขากดหน่อย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูไปแหละ กูไปแหละ ไอ้ควายมันตามมาสิเขากดหน่อยก็ไม่ได้อ่ะได้เดี๋ยวไปกอดถึงที่ เดี๋ยวไปกอดถึงที่ขอกดหน่อย เอ๊ะ กูไปแหละเบื่อกูโดนเตะ กูไปแล้วครับกูไปแหละกูไปแล้ว เฮ้ยน้องสาวเขากดหน่อย น้องสาวน้องคนนั้นอ่ะเขากดหน่อย เฮ้ยพี่ชายคนนั้นอ่ะเขากดหน่อย พี่ครับขอกดหน่อยครับอุ้ย โหไม่ให้เรากดขอกดหน่อย โอ้ยพวกนี้ตามอยู่นั่นแหละ เฮ้ยตาม ตามเว้ยมันตามเว้ยมันตามเว้ยเฮ้ยมันตามตามหรือมึงตามหรือมึงกูปีนบันไดดีแม่งกูหลอก วู้ กูหนีแม่งละแน่ นี่กูมาแล้วอู้ นี่กูลงแบบดิจิตอลนะสัตว์เคยเห็นมาโอ้ยเหี้ยดิจิตอลเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ยโอ้ยจะขี้อะไรไงล่ะ โอ้ยอย่าแย่กระทืบศพไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เย็ดแม่ม ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ที่เดิม กูยังซ่าได้เหมือนเดิมเสียแค่5,000กูยังซ่าได้กูหลอก ไหนคนไหนจะมาซ่ากู เฮ้ยขอกดหน่อย ไอ้เหี้ยไม่ให้กูกด เขากดหน่อย ไอ้สัตว์ขอกดหน่อย อีเจ๊กูขอกดหน่อย เจ๊ขอกดหน่อยครับ เจ๊ขอกดหน่อยเย้ เจ๊อย่าดีผม เฮ้ยไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ กวนตีนแหละ ขอกดหน่อยดูบุหรี่ไม่ดีพี่ชาย อย่า เฮ้ยอย่ากวน ขนมกู ไปละ นี่แน่ ใครจะมาโอ้ ทำไมกับกูวะ อุ้ยโดนลุมกูโดนนักดับเพลิงลุมว้ายไอ้สัตว์เอ้ยทำไมปีนบันไดไม่ได้ปีนบันไดไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ยปีนบันไดไม่ได้กูปีนบันไดเดียวโอ้กูไม่ได้ ไม่ได้แล้วอุ้ยสัตว์เอ้ยกูโดน หนีตำรวจก่อนไอ้ยิดแม่ ไปแล้วครับ หนีตำรวจแบบดิจิตอลมาก
เฮ้ย
จะเป็น The Matrix ใช่ไหมเนี่ย
น้องชมพูจ๋าถ้าน้องชมพูไปถึงเมืองจีนน่ะน้องชมพูต้องวิดีโอคอลหาพี่ทุกวันเลยนะ
ยา
ไม่มีอะไรพี่อยากเห็นหน้าเฉยอ่ะ โอ้ยต้องพูดถึงเมืองจีนเห็นพี่หน้าตี๋ๆอย่างเงี้ยพี่ไม่มีเชื้อจีนนะพี่มีเชื้อลาว จริงๆลาวเธอยืนยัดรักเธอยืนยาว
เอ้ยอยู่งั้นไงโอ้โห เชี่ยตำรวจมา
พี่อุ๊ดยืมมือถือเลยดิมือถือผมแบตหมด มึงอย่าคุยหวานจนมดขึ้นโทรศัพท์กูนะไม่พี่น้องครับ โทรศัพท์กูไม่ชอบความหวาน มันเสพติดแต่ความรุนแรงความปากเสียไอ้ชายเท่านั้นพี่น้อง เสพติดความรุนแรงทั้งคนทั้งมือถือนะจะบ้า
โอ้ยเชี่ย ตำรวจแม่งก็ดุอุ้ยตำรวจดุว่ะ
นี่มือถือพี่อู๊ดนะไม่ใช่มือถือพี่มือถือพี่แบตหมดอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่เก็บชาร์จปั๊บแล้วเดี๋ยวเราคุยกันในไลน์เนาะ
ตำรวจดุสัตว์อะ
แล้วดูนะ
โอ้แม่งดุว่ะไปละ
จ้า
แม่งดุ ตำรวจแม่งดุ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 ตำรวจแม่งดุมึงดุวะไอ้สัตว์ ดุกันดิ
ออกเป็นนอกนะ คุยแล้วจับให้ต่อเรียบร้อยแล้ว พี่อุ๊ดคืนมือถือ
เว้ยจะรอด
โทรแค่นี้3 บาทก็พอแล้ว 3 บาทขาดทุนนี่ไม่ได้บอกข่าวเลยนะเอา10 บาทก็พอครับ
โอ้ย ง่ายๆนะผมตัดต่อไม่เป็นนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับผมว่าได้อย่างนี้แหละครับ ครับโอ้ย สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเฮ้ยพี่ขอกดหน่อย สวัสดีครับผม